สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาส่องคอมเมนต์ชาวโลกกันนะครับหลังได้ดูคลิปลิงยกพวกตีกันเดือดกลางเมืองลพบุรีนั่นเองนะครับผม ก็คลิปนี้นะก็มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับว่าให้ไปสอดส่องกันสักหน่อยนะ ผมเองเนี่ยก็จัดให้เพื่อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็เรียกได้ว่า เกิดขึ้นเนี่ยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะ และหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยก็อาจยังไม่เคยได้เห็นลิงยกพวกตีกันนะฮะ ผมเองก็ไม่เคยเห็นนะ <laughs> แล้วก็อาจจะคนในพื้นที่เองก็อาจจะยังไม่เคยเห็นลิงยกพวกตีกันในขณะนี้เรียกได้ว่าเป็นพันๆตัวกันเลยทีเดียวนี่อาจจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโลกมนุษย์ของเรานะที่มีลิงยกพวกตีกันได้มากขนาดนี้นะฮะ <laughs> ก็ไม่ต้องตกใจอะไรมากไปนะฮะเขาก็คือสัตว์ก็ต้องการอาหารการกินนะก็มีการแย่งชิงกันเป็นเรื่องปกติเพื่อความอยู่รอดของเขาเองนะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยก็นักท่องเที่ยวก็หายหดปดไอ ก็เพราะว่าโควิดนะเนาะก็ไม่ต้องแปลกใจที่ลิงอดอยากนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าลิงยกพวกตีกันเพราะเหตุผลอื่นหรือไม่สามารถคอมเมนต์ขำๆกันได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาละครับเราก็ไปลองฟังความคิดเห็นของชาวโลกกันดีกว่านะครับว่า ชาวโลกเขาจะคิดเห็นกันยังไงบ้างไปลองฟังกันเลยนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับขอกลับมาเสียงเดิมนะฮะ <laughs> ฉันดูข่าวไทยวันนี้คนในท้องถิ่นกล่าวว่าพวกเขากำลังต่อสู้ระหว่างแก๊งมีแก๊งอยู่3กลุ่มในฝั่งต่างๆ ของทางแยกถนนแล้วพวกเขาไม่ชอบกัน ในวันนั้นหนึ่งในแก๊งเหล่านั้นได้รับอาหารจำนวนมากดังนั้นอีก2แก๊งพยายามที่จะเอาชนะพวกเขาแก๊งแรกหนีไปจากนั้น3ชั่วโมงต่อมาหลังจากรวบรวมลิงมากขึ้นแก๊งแรกก็ปะทะกับนั่นคือสิ่งที่เราเห็นในวิดีโอนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับนี่คือภาพยนตร์ Planet of Apes ที่ไวรัสฆ่ามนุษย์และลิงส่วนใหญ่ของโลกหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมานะครับนี่คือลิงที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัส มันจะเพิ่มความฉลาดและขนาดของสมองส่วนหน้า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี่คือเราไซยัน มนุษย์ต่างดาวที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์มีหางชารา เอชารา นามีมโนอิซาโกบุชิกบดา กูว่ามึงดูดราก้อนบอลมากเกินไปละ comment ต์ต่อไปนะครับ พวกมันเหมือนกับมนุษย์มากๆ ทันทีที่อาหารหมด มนุษย์ก็เป็นแบบนี้ comment ต์ต่อไปนะครับ เพียงไม่กี่เวลา ตอนนี้ลิงคงจะรู้แล้วว่า พวกมันสามารถรวมกลุ่มต่อต้านมนุษย์ได้อย่างง่ายดายและยึดของโลกของเราอย่างช้าๆ เราเรียกมันว่าโลกแห่งลิง หรืออะไรบางอย่าง comment ต์ต่อมานะครับ เหมือนออกมาจากโลกของจูแมนจี้เลย comment ต์ต่อไปนะครับผม Planet of Apes ในชีวิตจริง comment ต์ต่อไปนะครับ สงครามเกิดที่นี่บนโลกใบนี้อยู่เสมอ ก่อนมนุษย์จะเกิดซะอีก สงครามรอเราอยู่ comment ต์ต่อไปนะครับ กำเนิดพิภพวานร ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรม comment ต์ต่อไป นี่คือวิธีการยึดของดาวเคราะห์ของลิงได้เริ่มขึ้นแล้ว และต่อไปมันจะเริ่มจัดการผู้คน comment ต์ต่อมานะครับ ฉันเป็นคนไทยจากจังหวัดลพบุรีในประเทศไทย นี่คือธรรมชาติของพวกเขา พวกเขามี 4 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งมี 500-600 ตัว ลิงในแต่ละกลุ่ม พวกเขาเพียงแค่ข้ามพรมแดนเพื่อหาอาหารเท่านั้น ทั้ง 4 กลุ่มต่อสู้เพื่ออาหาร comment ต์ต่อไปนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวให้อาหารลิง และนี่คือสิ่งที่คุณได้รับ โอ้พระเจ้า ก็มีคนมาตอบใต้ comment ต์นะครับ โคโรนาไวรัสจากจีนกระจายความโกลาหลและความตายไปทั่วโลกจริงๆ comment ต์ต่อมานะครับผม ดูเหมือนห้างสรรพสินค้าในช่วงเวลาเอ็กมัส comment ต์ถัดมานะครับ นี่เป็นเพียงคลื่นลูกแรกของเหตุการณ์ชิมแปนซีอาละวาด ติดตามตอนต่อไป comment ต์ต่อมาครับฉันคิดต่าง มันไม่ตลกเอาเสียเลย มันไร้เหตุผลที่จะสนุกกับสิ่งนี้ สถานการณ์ที่น่าสงสารสัตว์สำหรับสถานการณ์ที่อดอยาก comment ต์ถัดไปนะครับผม เหมือนกับการช้อปปิ้งที่วอลมาร์ท นั่นทำให้ฉันคิดว่ามันเหมือนกัน comment ต์ต่อมานะครับ ชิมแปนซีได้เข้าโจมตีประเทศไทยก่อน ซึ่งต่อไปเราต้องเตรียมตัว comment ต์ต่อมานะครับ นี่คือเหตุการณ์แบบ Butterfly Effect จากโคโรนาไวรัส นักท่องเที่ยวน้อยลง อาหารน้อยลง ลิงเริ่มทนไม่ไหว comment ต์ต่อไปนะครับผมฉันคิดว่าต้องมีลิงฉลาดตัวหนึ่งกำลังชักจูงตัวอื่นๆเริ่มปล้นธนาคาร comment ต์ถัดมานะครับผมว้าวรู้สึกเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของวันสิ้นโลกมันเริ่มกำลังโกลาหลไปทั่วโลก comment ต์ถัดไปนะครับผม พวกเขากำลังฆ่ากันเองอย่างเช่นมนุษย์แล้วอีกไม่นานก็จะยึดครองโลกพวกเขาจะเริ่มกินคนเร็วๆนี้ เว้ยว่าวเป็นตาย่านแท้นะ comment ต์ต่อไปนะครับผม ลิงที่อาศัยอยู่กับมนุษย์นั้นขึ้นอยู่กับอาหารที่มนุษย์ให้เมื่อมนุษย์ไม่มาให้อาหารเพราะกลัวไวรัสโคโรนาก็จะไม่มีใครเหลือที่จะเลี้ยงฝูงลิงจำนวนมากพวกมันเริ่มจะบ้าคลั่งเมื่อลิงเริ่มเข้าสู่บ้านของพวกเขาเพื่อแย่งอาหาร comment ต์ต่อไปนะครับ นานแค่ไหนก่อนที่ลิงจะเข้าใจว่าคนในท้องถิ่นนั้นคือเนื้อสดๆพี่ป๊อป comment ต์ต่อมานะครับผมนี่คือการต่อสู้ที่ฉันต้องการเห็น comment ต์ต่อมา สิ่งนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาในลพบุรีไม่มีอะไรใหม่ มันเกิดขึ้นมาหลายร้อยปีที่นั่นมันเหมือนเมืองหลวงลิงของประเทศไทย ฉันเคยเห็นมาก่อนบางครั้งลิงเล่ร่อนที่ต่างถิ่นก็พากันแข่งขันและต่อสู้กัน นั่นคือเรื่องจริง comment ต์ต่อมานะครับมีบางคนกำลังเล่น game จูแมนจี้แล้วมีลิงหลุดเข้ามาใช่ไหม ใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องจูแมนจี้นะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับสนุกนะครับแล้วก็จะเข้าใจประโยคนี้ทำไมเขาว่าแบบนี้นั่นเองนะครับ comment ต์ต่อไปครับผม การควบคุมสัตว์อยู่ที่ไหนเห็นได้ชัดว่าสถานการณ์นี้คุมไม่ได้แล้ว ก็มีคนมาตอบใต้ comment ต์นะครับคุณถามหาการควบคุมสัตว์ในประเทศโลกที่3เหรอ <laughs> คุณเป็นคนตลกจริงๆ comment ต์ถัดไปนะครับฉันได้ยินมาว่าเป็นเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวหรือคนท้องถิ่นให้อาหารพวกเขาเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ comment ต์ถัดมานะครับฉันต้องเพิ่มอีกสถานที่หนึ่งในรายการที่ฉันไม่อยากจะเดินทางไป โดนดิสเครดิตเฉยกูแม่งเอ้ย comment ต์ต่อมานะครับต้นไม้และธรรมชาติของพวกเขาหายไปหมด ควรนำธรรมชาติของพวกเขากลับคืนมา ต้องบอกอย่างนี้นะครับลิงพวกนี้นะครับเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วนะครับไม่ต้องแปลกใจอยู่เป็นร้อยๆปีนะฮะคือตรงแถวนั้นเขาก็จะมีปราสาทที่เป็นโบราณสถานเนาะก็น่าจะอยู่มานานแล้วเนาะเพราะว่าปราสาทพวกนั้นก็น่าจะอยู่เป็น100 ปี200 ปี300 ปีไม่รู้เหมือนกันนะฮะตรงนี้ไม่ได้หาข้อมูล comment ต์ต่อมานะครับเพียงแค่ขาดนักท่องเที่ยวเหตุการณ์เลวร้ายก็เกิดขึ้นกับประเทศไทยตามที่ฉันเคยคาดการเอาไว้ comment ต์ต่อไปนะครับที่ที่ฉันอาศัยอยู่เราก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ไม่เหมือนในประเทศไทยสื่อของเรายังคงนิ่งเงียบด้วยความหวังว่าจะไม่มีใคร สังเกตเห็นในที่สาธารณะ comment ต์ต่อมานะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกขนาดมนุษย์ยังต่อสู้กันเพื่อแย่งกระดาษชำระและเจลทำความสะอาด ลิงต่อสู้เพื่ออาหารเมื่อระบบนิเวศล่มสลายสิ่งใดก็อาจเกิดขึ้นได้จงเตรียมพร้อม comment ต์ต่อไปนะครับผมมันแปลกมากที่เห็นลิงอาศัยอยู่กับผู้คนทำไมพวกเขาไม่ไปอยู่ป่า และก็มาถึงcomment ต์สุดท้ายกันแล้วนะครับก็ลองไปฟังกันดูเลยนะครับผม เป็นสัญญาณล่วงหน้าของสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราในไม่ช้า ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ชาวโลกกันนั่นเองนะครับหลังได้ดูคลิปลิงยกพวกตีกันเดือดกลางเมืองลพบุรีนั่นเองนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ <laughs> ก็เป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะบางอันก็มีสาระบางอันก็ไม่มีสาระก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเขาก็ชีวิตคนเรามันก็ต้องแบบนี้นะจะไปซีเรียสตลอดเวลามันก็คงไม่ใช่เนาะอย่าไปคิดมากนะก็เป็นธรรมดาที่ ลิงขาดอาหารนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาก็หายไปเพราะว่ากลัวโคโรนาไวรัสเนาะ ก็ไม่ต้องอะไรมากก็หวังว่า สถานการณ์ไวรัสจะดีขึ้นแต่ยิ่งติดตามข่าวก็ยิ่งจะเลวร้ายลงผมคิดว่ามันเข้าเฟส3แล้วนะ โคโรนาในประเทศของเรานะแต่ รัฐบาลก็ตามที่เห็นนะไม่ อยากพูดอะไรมากเดี๋ยวกลัวโดน ไอ้ฝั่งนั่นแม่งด่าโดนไอโอแม่งด่าอีก <laughs> โอเคครับก็จบไปเพียงเท่านี้เลยกันนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปอีกก็ ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับเอาลิงก์มาให้ผมก็ยิ่งดีเลยนะฮะโอเคครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ